อ่ะ ข้อหนึ่ง root x บวกเก้าบวกสิบเอ็ดเท่ากับ x หลักการแก้สมการอย่างเงี้ย อย่างแรกนะ เราก็ต้องทำไม จัดรูปให้เหลือ root อยู่ข้างเดียวก่อน ถ้าเกิดว่ามันเป็นเหลือ root อยู่ข้างเดียวแล้ว ไม่ว่า root นั้นอ่ะ มันจะเท่ากับอะไรก็ตามแต่ สมมติพี่ให้เป็นหัวใจไปแล้วกัน อ่ะ ถ้าเกิดว่ามันเหลือ root อยู่ข้างเดียว วิธีการกำจัด root เราจะต้องทำไม ยกกำลังสองไปที่ root แต่ในตามหลักของสมการแล้ว เรายกกำลังสองข้างเดียวได้ไหม ไม่ได้ เราต้องทำไม ยกทั้งสองข้าง หลังจากที่เรายกกำลังสองแล้ว root มันต้องทำไม หายไป พอ root มันหายไปปุ๊บ เราก็แก้สมการหาค่า x ได้ โอเคไหม ต่อมาเราก็มาดูเลย root x บวกเก้าบวกสิบเอ็ดเท่ากับ x อย่างแรก root x บวกเก้าใส่ไปก่อน เราก็บวกสิบเอ็ด เราสังเกตฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นบวกสิบเอ็ด เราต้องการย้ายไปย้ายสิบเอ็ดเนี่ยไปฝั่งขวา ถ้าเกิดว่าเราย้ายสิบเอ็ดไปฝั่งขวา ก็จะกลายเป็นอะไร x ใส่มาลบสิบเอ็ด โอเคปะสิบเอ็ด ฝั่งซ้ายเป็นบวก ฝั่งขวาเป็นลบ ก็ได้ root x บวกเก้าเท่ากับ x ลบสิบเอ็ด ต่อมาเราทำไม เราก็ใช้หลักการนี้ ก็คือยกกำลังสองทั้งสองข้าง ก้อนก้อนนี้ยกกำลังสอง ก็จะได้ root x บวกเก้าทั้งหมดยกกำลังสอง เท่ากับ x ลบสิบเอ็ด ทั้งหมดยกกำลังสอง root x บวกเก้าทั้งหมดยกกำลังสอง root หายไปเหลือ x บวกเก้า โอเคไหม แล้วก็ x ลบสิบเอ็ด ทั้งหมดยกกำลังสอง พอเรายกกำลังสองปุ๊บ เราก็ต้องเข้าหลักการหลักการนี้ มันคือกำลังสองสมบูรณ์นั่นเอง เราก็ต้องมาพิจารณาหลักการหลักการนี้ ก็คือถ้าหน้าลบหลังทั้งหมดยกกำลังสอง เราก็จะแยกตัวประกอบได้เป็นหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลัง บวกอะไร บวกหลังกำลังสอง อืม เช่นเดียวกัน มอง x คือตัวหน้า เราก็ลบสิบเอ็ดคือตัวหลัง อืม จัดการแก้โดยการแยกตัวประกอบเป็น x กำลังสองลบสองหน้าหลัง ก็คือสองคูณหน้าคูณหลัง ก็คือสองคูณ x คูณอะไร คูณสิบเอ็ด บวกอะไร บวกหลังกำลังสอง ก็คือสิบเอ็ดยกกำลังสอง ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด โอเคปะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เกิดจาก สิบเอ็ด ยกกำลังสอง โอเคนะ จากนั้นเราก็จัดรูปให้มันสวยงาม x บวกเก้า ใส่มา x กำลังสอง ลบสองหน้าหลัง สองคูณหน้าคูณหลัง สองหน้าหลัง ก็คือ ยี่สิบสอง x บวกอะไร บวกหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ถ้าเกิดว่าเราสังเกตมันจะเป็น x ยกกำลังสองใช่ไหม สุดท้ายแล้วเนี่ยโจทย์มันต้องการให้เราแยกตัวประกอบแน่นอน เราก็ย้ายข้างให้มันเหลือรูปแบบที่สบายตาเราที่สุด x ฝั่งนี้เป็นบวก ย้ายมาฝั่งนี้เป็นลบ x เป็นบวก ย้ายมาเป็นลบ เป็นลบ ยี่สิบสอง x แล้วก็ลบอีก x เก้า ฝั่งนี้เป็นบวก ย้ายมาเป็นลบเก้า บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ใส่มา แล้วเราก็ทำไม เราก็ใส่อีกลบเก้า แล้วฝั่งซ้ายก็เหลืออะไร เหลือศูนย์นั่นเอง เพราะย้ายไปหมดแล้ว ศูนย์เราก็ใส่มา x กำลังสองเราก็ใส่มา ลบ ยี่สิบเอ็ด x เอ๊ะ พูดผิด ลบ ยี่สิบสอง x ลบ x ก็เป็นลบ ยี่สิบสาม x นั่นเอง แล้วก็บวก หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ลบเก้า มีค่าเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ลบเก้า มันจะมีค่าเป็น ตัดกัน เหลือสอง มันก็จะมีค่าเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง นั่นเอง จากนั้นเราก็สังเกต สังเกตว่า x กำลังสองลบ ยี่สิบสาม x บวก หนึ่งร้อยหนึ่งหนึ่งสอง มีค่าเป็นเท่าไหร่ ในการแยกตัวประกอบเป็น x กำลังสองใช่ไหม เราจึงแยกเป็นได้สองวงเล็บ ก็คือหน้าหลังวงเล็บอันที่หนึ่ง แล้วก็หน้าหลังวงเล็บอันที่สอง โดยที่ x กำลังสองเนี่ยมันเกิดจากหน้าตัวนี้คูณหน้าตัวนี้นั่นเอง ก็คืออะไร x คูณ x นั่นเอง ถึงจะได้ x กำลังสอง ต่อมาเราก็มามองดู อะไรเอ่ยคูณกันมีค่าเป็นหนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็บวกกันมีค่าเป็นลบยี่สิบสาม ค่อยๆคิด ลบสิบหกกับลบเจ็ดนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ศูนย์เท่ากับวงเล็บ x ลบสิบหก วงเล็บปิด แล้วก็วงเล็บเปิด x ลบเจ็ด ทั้งหมดเท่ากับศูนย์ โอเคไหม x ลบสิบหกเนี่ยมันคือตัวเลขก้อนก้อนหนึ่ง พี่ให้เป็นหัวใจอีกอีกทีนึงแล้วกันนะ แล้วก็ x ลบเจ็ด พี่ให้เป็นสี่เหลี่ยมอีกทีนึงแล้วกัน มันทำไมคูณกันอยู่แล้วเท่ากับศูนย์ หัวก้อนก้อนเนี้ยหัวใจเนี่ยมันก็เป็นตัวเลข สี่เหลี่ยมเนี่ยมันก็เป็นตัวเลข ตัวเลขคูณตัวเลขมันเท่ากับศูนย์ ได้สองกรณี นั่นก็คือหัวใจมันเท่ากับศูนย์ หรือไม่ก็สี่เหลี่ยมมันทำไม มันเท่ากับศูนย์นั่นเอง ต่อมาแล้วก็มาพิจารณาต่อ หัวใจคืออะไร หัวใจก็คือ x ลบสิบหก เท่ากับศูนย์ ย้ายข้างให้เหลือ x ตัวเดียว x ตอบสิบหก แล้วก็เสร็จแล้วเราก็มามาดูสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมคืออะไร สี่เหลี่ยมคือ x ลบเจ็ด ทั้งหมดทำไม เท่ากับศูนย์ ย้ายข้างให้เหลือ x ตัวเดียว x เท่ากับเจ็ด จึงได้คำตอบอยู่สองค่า ก็คือ สิบหก กับเจ็ด นั่นเอง โอเคไหม?